สวดพระคาถาจำนวน 9 จบ หลังจากนั้นแล้ว
เป็น lentil นะคะที่เขาใช้ถั่วเขียวกับถั่ว lentil อ่ะเอาไปบดแล้วก็ไปทอดใส่เครื่องเทศไม่ผสมแป้งนะในราคา
เขาเรียกอะไรนะคะ ข้าวเม่า
99 บาท
เพื่อนๆ50 บาท refill ได้จนกว่าร้านจะปิดใช่ไหม
จนกว่าร้านจะปิดจนกว่าของจะหมด
จนกว่าของจะหมดค่ะเพื่อนๆหมูกรอบเจเต้าหู้ปลาเจ
พร้อมทานได้เลยหรือแยกน้ำจิ้มก็ได้
ราคาน่ารัก
ใครที่สนใจแฟรนไชส์ นะคะ
เป็นชานมตุ๋นนะเพื่อน
ก็อุดหนุนกันได้เนาะกับเทียนซิงบางรัก
ๆมีทั้งแบบร้อนและเย็นเลย
ต่อมาอีกหนึ่งร้านสวัสดีค่ะสำหรับข้าวหมูเรามีเมนูเป็น soy drink series
หรือมันร้าน เพื่อนๆชื่อร้านน่ารักมากอะ บรรยากาศดี ชอเล้งหมี่กระเฉดตลาดพลูนะคะของกินตลาดพลูเยอะเพื่อนๆไม่ต้องรอคิวนานด้วยฉันจะกินชาเย็นทุกวันเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะริทอยู่ที่ BTS สนามกีฬาแห่งชาติค่ะ
Exceeding 20 times the maximum fare will be imposed.
ออกก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ริทจะพาเพื่อนๆไปถนนจุฬาซอย 5 ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปดูงานเทศกาลกินเจสักนิดนึงนะคะอาจจะเป็นคลิปท้ายๆแล้วล่ะของเทศกาล เราลงลิฟต์เลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้คือสนามกีฬาแห่งชาตินะคะข้างหน้าคือมาบุญครองค่ะเป็นแยกปทุมวันนะคะเดี๋ยวเราจะหันกลับนะ จุฬา 5อยู่ทางนี้ค่ะแล้วก็เป็นเส้นทางไปถนน Banthat Thong นะคะ
ตรงไปมันจะเจออะไรวะ
ถนน Banthat Thong ก็อยู่ตรงแยก Banthat Thong หรือว่าแยกเจริญผลนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเดินเล่นหาอะไรทานได้ถนนเส้นนั้น จะคล้ายๆเยาวราชแล้วนะคะตอนนี้ มีร้านอาหารนะคะ หลายร้านมากเป็นร้านเก่าแก่ในตำนานแล้วก็ร้านใหม่ๆนะคะที่ไปเปิด ตรงนั้นมีกิจกรรมบ่อยๆเลยค่ะตอนนี้เพื่อนๆ ใกล้จุฬานะคะใกล้สวนหลวงสแควร์ใกล้ตลาดสามย่านนะคะเขาทะลุกันได้หมด อันนี้ป้ายรถเมล์นะ ลิฟต์นี่มีอะไรกับแถวนี้นะมาแถวนี้ที่ไรนะคะแถวสวนหลวงแถวสามย่านที่ไรนะฟ้าฝนจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลย ฟ้าครึ้มมาแล้วนะเมื่อกี้ลิฟต์มาจาก เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะสว่างโล่ค่ะเพื่อนๆก็เป็นเส้นทางสาย BTS นะคะมาสะดวกมาก ถ้า MRT นี่คิดว่าจะไกลกว่านี้นะคะจะเดินไกลเพราะว่าเราต้องไปลงตรงสามย่านมิตรทาวน์ก็ นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะนั่งมอเตอร์ไซค์วินมาแต่ถ้าตรงเนี้ยจะใกล้ซอยจุฬา 5มากกว่าค่ะ ตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นพวกโรงแรมนะคะเผื่อท่านไหนจะมากรุงเทพก็มาหาที่พักใกล้ๆสยามใกล้ๆพารากอนมาบุญครองก็ตรงนี้ก็ได้นะคะ เห็นเขาบอกว่ามีร้านอาหารเจมาออกงานหลายร้านเลย จะพาเพื่อนๆไปดูสักนิดหนึ่งนะคะ สุดสถานีนะคะตรงเนี้ย รอบนั้นนะลิศพาเพื่อนๆมาเที่ยวตรงอุทยาน100 ปีใช่ไหมคะเนี่ยตอนมาคล้ายกันมากเลยค่ะพอเริ่มมาเนี่ยฟ้ามืดอย่างเงี้ยและเดินได้ไม่ถึง5 นาทีเลยฝนตก วันนี้ขออย่าพึ่งเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายงานให้เพื่อนๆชมก่อน ตรงนี้คือสนามกีฬาแห่งชาตินะคะสุพัชราไสยค่ะเพื่อนๆจะเดินลัดออกไปทางนี้ก็ได้นะคะเนี่ยตามทางที่รถไปเนี่ยค่ะก็คือวนขวาวนซ้ายไปนะคะแล้วไปออกขวามือค่ะ แต่เดี๋ยวลิศจะเดินออกไปทางตรงๆนะคะเข้าทางจุฬา5ให้เพื่อนๆเห็นทางให้ชัดๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะแล้วก็จะมี โลตัสเจริญผลอยู่ข้างหน้านะคะเดินไปอีกสักประมาณ100-200 เมตรนะก็จะเป็นแยก Banthat Thong แล้วนะคะ เนี่ยมันครึ้มๆฝนนะคะแล้วก็ฝุ่นด้วยนะ ฝุ่นก็ลิคิดว่าฝุ่นเริ่มมาแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าเปิดเครื่องกรองอากาศเนี่ยเห็นค่าฝุ่นดีดขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะปกติในห้องเนี่ยมันจะ 4-5 แค่นั้นนะคะตัวเลขอะเมื่อเช้าก็เป็น10กว่าเหมือนกันอะ นี่ค่ะซอยข้างหน้านะคะจุฬาลงกรณ์5เห็นในฟีดข่าวค่ะเวลาเราเข้าไปดูอะไรที่เป็นเกี่ยวกับอะไรที่เราสนใจอ่ะ AI เขาจะประมวลผลนะคะโทรศัพท์ฉลาดเพื่อนๆ เขาก็จะส่งมาให้เราดูเรื่อยๆนะคะนี่ไง เทศกาลกินเจบรรทัดทองนะคะ มีโคมไฟยักษ์ด้วยเหรอ ทำไมถนนมันเงียบๆอย่างเงี้ย ยังไม่เห็นเลยนะคะตรงเนี้ย ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะถ้าอยู่ไกลๆตรงนู้นน่ะเพื่อนๆเข้าทางสามย่านก็ได้ค่ะ โอ้โห ที่ตรงไหนที่เขาจัดงานกินเจอะคะข้างในปะเขาจัดงานกินเจอะ
อะไรครับ ครับ เข้าไปข้างในครับ
บินไปค่ะ
ไปมอไซค์
ไปมอไซค์
ได้ โอเค
เห็นแล้วอยู่ตรงลึกๆตรงนู้นน่ะตอนแรกนึกว่าอยู่ตรงนี้ ตลาดเจริญผลค่ะเพื่อนๆแล้วก็โลตัสนะคะ ไม่เดินแล้วไปเลยค่ะ พาเพื่อนๆแว้นอีกแล้ว ตรงนี้เป็นอุทยาน100 ปีแล้วก็สวนหลวงสแควร์นะคะ สเตเดียมก่อน ทะลุออกไปก็จะเป็นถนนบรรทัดทองอะค่ะ ตรงนี้มัน สวนหลวงนี่น่ะ
นะแต่เวลานี้ยังมีนะคะ
เท่าไหร่คะ
โลก100%
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
20 บาท
ก็หา
เพื่อนๆตรงนี้เขาเรียกสวนหลวงค่ะสวนหลวงสแควร์นะคะ จุฬา5เหมือนกันแหละแต่ว่ามันเข้ามาทาง เดี๋ยวนะจะบอกให้เข้ามาทางมาบุญครองนะคะ เข้ามาทางซอยเนี้ยก็ใกล้ค่ะเนี่ยเดินน่าจะใกล้กว่านะคะ ซอยนี้ออกไปซ้ายมือก็จะเป็นมาบุญครองนะคะแล้วก็หรือไม่ก็ถ้ามาทาง สามย่านมิตรทาวน์อ่ะเพื่อนๆนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ราคาพอๆกันนะคะ สามย่านมิตรทาวน์ซอยจุฬา42อะค่ะเข้ามาได้นะคะเดินมาก็ได้เรื่อยๆนะคะหรือไม่ก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ค่ะ
สุ
เนี่ยลิศเคยพาเข้ามาแล้วนะคะ
สำหรับสุอนันดา
ตรงนี้คือที่เขาจัดงานเทอ่ะเมื่อก่อนเนี้ย
จำหน่ายเป็นอาหารอินเดียนะคะ
โอ้งานใหญ่เหมือนกันนะ
จำหน่ายเป็นอาหารอินเดียที่
เก็บบรรยากาศนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะหมดเจแล้วนะ
เขามีหน้าร้านอยู่ตรงซอยวัดแขก
ตอนกลางคืนน่าจะสวยเพื่อนๆมาถ่ายรูปนะคะถนนตรงนี้เป็นถนนที่ถ่ายรูปสวยนะคะ
นะอยู่ตรงซอยวัดแขกห่างไปประมาณ 200 เมตรโดยประมาณ นะสามารถไปรับประทานอาหารมังสวิรัติ
<laughs> โอ้ยน้องอยู่ปากทางเข้าเลยอ่ะ พี่เพิ่งมานะเนี่ยจะหมดเจอยู่แล้ว
นะของ
พี่แนนซี่ทาน
ที่สุอนัน
ไม่เป็นไรนี่น้องพี่มีน้ำอยู่นะ
ก็มีเวิร์กช็อปด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอเดินถ่ายก่อนนะคะนะ
ก็ อยู่ตรงสวนเนาะน่าอยู่
ร้าน J&G ค่ะเพื่อนๆน้ำลำไยออร์แกนิกเจ้าอร่อยนะคะอยู่ปากทางเข้าทางนี้เลย
ใช่ ต่อมา เมื่อสักครู่นี้เห็น
แค่นี้เอามา300ถุงจะหมดแล้ว
เพื่อนๆ50 บาท refill ได้จนกว่าร้านจะปิดใช่ไหม
ใช่จ้า จนกว่าร้านจะปิดจนกว่าของจะหมด
จนกว่าของจะหมดค่ะเพื่อนๆซื้อแก้วละ50
จนกว่าร้านจะปิด ใช่จ้ะ
refill ได้ตลอดเลย
ใช่แล้วก็ ถ้าซื้อ2ถุงขึ้นไปก็จะแถมน้ำให้ทานฟรีแบบนี้เลยนะคะ ใช่
สองถุงถุงละ50เหมือนกันไหม
50ค่ะเนี่ยแถมน้ำแบบนี้เลย ให้ทานฟรีๆ
แถมน้ำด้วยแถมน้ำอีกหนึ่งแก้วค่ะเพื่อน
ที่100 บาทค่ะ
ๆขอบคุณนะคะ
นะถือเป็นเมนูซามโมซ่ากับลูกแกงถั่วลูกไก่ไปด้วยขอบพระคุณมากเพราะว่าอร่อยจริง
ขอพี่ถ่ายนิดนึงนะคะ
เนาะเสิร์ฟมาในราคา159 บาทค่ะแล้วก็ยังมีเป็นเลนทิลนะคะที่เขาใช้ถั่วเขียวกับถั่วเลนทิลอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะ
เอาไปบดแล้วก็ไปทอดใส่เครื่องเทศไม่ผสมแป้งนะในราคา
ข้าวเม่า
99 บาทแล้วก็ราดด้วยซอสถั่วลิสงนะคะ
น่ากินมากเลย
นะในราคา 99 บาทก็มาอุดหนุนกันได้เนาะส่วนใครสนใจเรื่องของอาหารและการดูแลสุขภาพนะคะไปกันที่สุอนันดา
ขอบคุณนะคะ
Vegetarian Garden ค่ะ
กล้วยทอดคุณหนอมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เก็บรายละเอียดร้านก่อนค่ะ
นี่กับเทียนซินบางรัก
รู้สึกว่าฝนฟ้านะคะ
วันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเมนูบอลเลิศศิลป์แต่ว่าในงานนี้ก็นำเมนูเจมาจำหน่ายในงาน แล้วก็ขายเป็นเจ
ขนมไทยนะคะ
ขายเป็นเจเหมือนเดิม คือเจตลอดไปอ๋อ
ปอเปี๊ยะค่ะ เจ๊เกียว
อ๋ออุ้ยดีจังเลยอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
เฮ้ยมีอิวกล้วยด้วยอ่ะ
นี่ดีมากนะคะสำหรับร้านเทียนซินบางรักก็จำหน่ายเป็นอาหารเจอยู่แล้วตลอด 365 วันนะก็จะมีที่ร้านก็จะมีเมนูเป็น ตามสั่งแต่ในงานนี้ก็จะมี
ขนม
วันนี้มี
วีแกนเค้กนะคะ
แกงเขียวหวาน ขนมจีนแกงเขียวหวาน อันนี้ขนมจีน
เฮ้ยตรงนี้อะไร
ขนมจีนเหมือนกัน ขนมจีนแกงเขียวหวานเป็นคั่วกลิ้ง เต้าหู้ทอดนะคะ เยอะแยะเลยอร่อยมากนะคะ มีขั้นเจด้วย
มันเป็นชานมตุ๋นนะเพื่อน
ก็อุดหนุนกันได้เนาะกับเทียนซิงบางรัก
ๆมีทั้งแบบร้อนและเย็นเลย
ต่อมาอีกหนึ่งร้านสวัสดีค่ะ กับฮิวใจ นี่ฮิวใจน้ำวุ้นใบเตย ซอยมังกรค่ะนะหลายสังเกตเลยหลายท่านที่เดินไปเดินมาก็จะมีน้ำใบเตยของตัวเองคนละหนึ่งแก้วนะคะ ถือฉ่ำๆแบบนี้เลยนี่แล้วก็ต้องบอกว่าเขามีประโยชน์มากมายเลยนะแก้วละ 30 บาทเองนะคะแช่เย็นฉ่ำๆแบบนี้ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเลยช่วยรักษาโรคเบาหวาน
น่าเดินมากเพื่อนๆเข้ามาทางสามย่านมิตรทาวน์ก็ได้นะ น่า จะใกล้
ลดความดันโลหิตนะดับพิษร้อนภายในแล้วก็บำรุงหัวใจให้แบบชุ่มชื้น
ทิปโก้ค่ะ เพราะว่าถ้ามาทาง BTS เดินมาก็ประมาณลิตรนะคะถ้าไม่อย่างนั้นก็
อยากได้ด้วยอันนี้ดอยไอซ์คุณเดี๋ยวโซนเดี๋ยวค่อยดู
มันก็จะเหมือนไกลเนาะ
นะคะ อันนี้นะไม่ได้นะยังไม่ทำงานเดี๋ยวทำงานก่อน
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่สนใจแฟรนไชส์ นะคะที่สนใจติดต่อไปออกงานนอกสถานที่นะคะ ก็สามารถติดตามมาได้ที่หน้าร้านพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ได้เลย หรือว่า
เดี๋ยวลิศจะให้ดูชื่อร้านเขาไปด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆมาจะ
inbox ไปนะคะ ที่ ชื่อเพจน้ำวุ้นใบเตยซอยมังกร
ได้แวะถูกนะคะ
หน้าร้านสำนักงานใหญ่อยู่ที่แพร่กษา
เทียนชิน
นะอยู่ไม่ไกลนะคะเชิญเลยค่ะลูกค้ามาอุดหนุนได้เลย แก้วละ 30 บาทเท่านั้นนะฮิวใจฮิวกายสดชื่นได้ประโยชน์นะจากใบเตยแก้อ่อนเพลีย
โอ้โห นี่มีของให้ชิมเพียบเลยอ่ะ
ลดความดันด้วยนะคะนะเมนูเครื่องดื่มเป็น
ขอบคุณค่ะ
brown sugar นะสวัสดีค่ะเลยไปฟัง
มีสมูทตี้นะคะ
เท่าไหร่นะ นะคะสำหรับข้าวหมู
หรือมันล้าง <laughs> เพื่อนๆชื่อร้านน่ารักมากอะ
ยังมีเมนูเป็น soy drink series นะคะอันนี้เป็นวีแกน 100%
ออกจะ
นะมีหลากหลายเมนูนะคะ
จีนๆนะคะแต่ไม่ใช่อ่ะ
อย่างเช่น อันนี้เลย Original Soy Drink
อันนี้ขนม กุยช่ายหมู่บ้านเศรษฐกิจค่ะ
69 บาทค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่า
นะมีชานม soy drink ชาไทย soy drink นะคะอันนี้ก็อยู่ที่ 79 บาทค่ะ
เจกุยช่ายไม่ใช่เจนะคะแต่ว่าช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยเขาจะทำไส้เป็นไส้แบบกวางตุ้งอะไรพวกนี้นะคะ
และยังทุกๆเมนูที่ร้านนะเขายังฟรีไอหยู
ขนมไทยต้นตำรับชาววัง
ไอหยูก็คือ brown sugar เป็นท็อปปิ้งอยากได้เท่าไหร่ดอกได้เลยนะฟรีสำหรับไอหยูนะคะ และยังมีเมนู สำหรับสายที่แบบชอบท็อปปิ้ง parfait dessert นะคะ
เดี๋ยวขากลับจะเป็นอีกฝั่งนะคะ
ก็จะมีท็อปปิ้งทั้งปลามันเจมีไอหยูมีเฉาก๊วยมีไข่มุกนะคะนี่ก็ในราคา 99 บาทเท่านั้นหรือว่าตรงนี้เย็นดีนะคะ <laughs> หรือว่าอยากจะนะสั่งเป็นเมนูชาฟักคามุ
โอ้มีบูธพยาบาลด้วย
นี่ด้านนี้เลยก็ราคา 79 บาทค่ะ สดชื่นเลยนะคะ มาอุดหนุนกันได้ที่คาหมูคาหมูค่ะ ต่อมามากันที่สมูทตี้
อย่างนี้
นะสำหรับสมูทตี้นะคะก็จำหน่ายเป็นอาซาอิ
นี่ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
อาซาอินะส่งตรงนะคะมาจาก
ไส้เขาเยอะมากเลยนะลิศยังไม่เห็นขนมนี่ขนมอยู่นี่
เอแบคบางนา
ไอศครีมค่ะ
และต้องบอกนะคะว่า มีผลไม้นะคะ
เฮงยอดผัก
ให้เลือกเยอะแยะมากมาย นะทั้งกล้วยค่ะมะม่วงค่ะ นี่สตรอเบอรี่แก้วมังกร
เปิดร้านผัดกันนะคะใหม่ๆเลย
นะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ หรือว่าจะสั่งเป็นเมนูที่เขา
ขนมครกค่ะปอพงพรขนมครก
คิดไว้อยู่แล้วนะก็มีก็ได้ด้วยอย่างเบอร์รี่วีแกน classic bowl tropical vegan นะคะ
ถั่วปั่นเพื่อ สุขภาพนะคะ
แล้วก็มีซอสมี
เพื่อนๆคะเนี่ยตรงไปทางเนี้ย
2 ซอสเนาะจะเป็น cacao peanut butter และ
ก็คืออุทยาน
peanut butter นะคะราคาเริ่มต้น 149 บาทโปรโมชั่นเฉพาะในงานนี้ค่ะ
100 ปีนะคะที่วันนั้นลิศพามาแล้วฝนตกอ่ะเพื่อนๆจำได้ไหม แล้วลิศก็พาเดินออกไป
ซื้อไซส์ standard
ถนน Banthat Thong อะค่ะเดี๋ยวออกไปจะชี้ให้ดูนะคะ
189 บาท 2 ถ้วยแถมเป็นไซส์ standard 189 บาท 1 ถ้วยทันทีซื้อ
ฟงหวิน
2 แถม 1 ค่ะ 2 แถม 1 ค่ะ
ขนมไต้หวันฟิวชั่นนะคะ
ที่สมูทดีนะคะ หน้าร้าน UA แบกบางนาค่ะ
อันนี้อะไร เต้าหู้ทอดเฟรนช์ฟราย
ต่อมา
เฮ้น่ารักดีเป็นแท่งๆหรือมันร้าน
หรือมันรันนี่สำหรับร้าน หรือมันรันนะคะเอาก็มีเมนูนะเครื่องดื่ม
ชื่อร้านน่ารัก เจทิพย์เต้าหู้ทอดค่ะ
เก๊กฮวย นะเป็นสมุนไพรด้วยแล้วก็เพิ่มความสดชื่นด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลย
นี่เผือกทอดเพื่อนๆอย่างเงี้ยกรอบแน่เพราะว่าบาง
นะก็จะมีให้เลือกค่ะ นะมีให้เลือกได้กับเก๊กฮวยนะเก๊กฮวยพร้อมเนื้อผลไม้มีเก๊กฮวยยูสุเก๊กฮวยพีชเก๊กฮวยมอน
เห็ดหอมลูกชิ้น หน้าวอร์มอัพ
นะมีเป็นเก๊กฮวย ใส่นมนะคะกับเก๊กมิล
เป็นเห็ดหอมเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำนะคะน้ำจิ้ม
ไข่มุกมีครีมชีสนี่มีไข่มุกมีอีกด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเป็นชาหอมพร้อมเนื้อผลไม้
อันนี้มุกเต้าทึงค่ะ
เนาะเป็นชาหอมบ๊วยแครนเบอรี่ยูสุพีชเลมอนนะคะเขาก็มีหน้าร้านนะออกอีเวนต์อย่างเดียวเลยนะคะใครสนใจก็ติดตามได้ว่าออกอีเวนต์ที่ไหนบ้างนะคะกับลื้อมันรันค่ะ ที่นั่งจะมีสองฝั่งนะคะคุณลูกค้า จะอยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่
อันนี้ไอติมนะคะ
นะคะคาเฟ่นมฉาก๊วยน้ำตาลเก๊กฮวยที่จะได้ไปทั้งหมดด้านนู้นแล้วก็
ไอติม ล้น เขาเรียกอะไร
ใกล้ๆเลยฟาวไฟทางด้านนู้นนะคะ ที่นั่งจะมีสองฝั่งเลยนะคะ ต่อมาเรามากันที่ขนมกุ้ยช่าย
ณนนท์ไอติม อ่านว่าอะไรเพื่อนๆล้นณนนท์เหรอ
หมู่บ้านแสนจักร นะวันนี้ไปช้อปปิ้งมา ในพันปี
เข้ม
อร่อย ร้านนี้ร้านนี้นะ อร่อยทุกร้านเลยนะคะ
บุหยิมปอเปี๊ยะ
ร้านเราก็อร่อย
อันนี้มีขนมบัวหิมะค่ะ
กับขนมกุ้ยช่ายหรือว่ามีเป็นขนมกุ้ยช่ายแบบห่อ
ซาลาเปาลูกละ 20นะคะ
แล้วก็แบบน่ารัก เผือกค่ะ
อุ้ยวังพรมเพื่อนๆนี่ไงที่วันนั้นไปวัดไร่ขิงชี้ให้เพื่อนๆชมนะ
กะหล่ำปลีแล้วก็มันแก้ว ใช่ลูกพีชนี้นะคะ
ว่าโอ้หอมมาเลย
แล้วก็ยังมี
<laughs> ว่า
นะคะข้าวแกงน้อง 12 บาทชิ้นละ 12 บาทชิ้นใหญ่ๆ
ร้านเขาอยู่ที่ตรงปากทางเข้าวัดไร่ขิง
ครับพี่
แบบนี้เลย
ค่ะ
ชิมฟรีนะ
นะคะ
มีเฉาก๊วยน่ะ
ครับลองดูก่อนได้นะ
นี่ส่วน
เต็งหนึ่ง
ครับไม่ซื้อ
ค่ะ
ขนม
ไม่ว่ากันครับ
ขอบคุณค่ะ
อังท้อกล้วยวันนี้หมดแล้ว
เฉาก๊วยเจ๊งหนึ่งเจ้าดังจากนครปฐมนะพี่ร้านเจ๊กฮวยแล้วก็อร่อยนะครับเริ่มต้น 29 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่
ต้องมาตอนเช้า แต่ร้านเปิด 11 โมง มาตอน 11โมง
ลองชิมดูก่อนได้นะครับ
ได้ทานเลยเนาะเวลาเขาเสิร์ฟไปเขาก็จะมีแบบน้ำจิ้มมีน้ำส้มนะคะมีสองอย่างแบบนี้นะคะ
เต็งหนึ่งที่เคยกินเพื่อนๆอร่อยนะ อันนี้สวีทกิวนะคะ มีเกี๊ยวซ่าด้วย
ก็มาอุดหนุนกันได้เลยเนาะเดี๋ยวไว้จะติดตามว่ามีสาขาไหนบ้างไปออกอีเวนท์ที่ไหนบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวนะลิ้มอ่องซุยนะคะ มีก๋วยจั๊บบ๊ะจ่างนะคะยำเกียมชาย
ถ้าใกล้ที่สุด เซนต์หลุยส์ กับศาลเจ้าพ่อเสือ
หมุนทางนี้ก่อนนะคะเมื่อกี้
ค่ะด้านนี้เลยนะคะติดตามเพจชื่อนี้เลยเนาะขนมกุ้ยช่ายหมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ
ไม่ได้หันให้ดู ยำนะคะ
search มาเขาก็จะมี
ยำกระตำเป็นยำกระตำที่เป็น
ชื่อสาขาขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ
เจค่ะเพื่อนๆกะบับนะคะกะบับเจนะกะบับวาบายสโบไมนะคะมีเจด้วยอ่ะ
มาปิดท้ายช่วงนี้กันด้วยชดา นะสำหรับชดานะคะเป็นแบรนด์ขนมไทยแบบโบราณ
ไม่ชีสเพิ่มชีส
ตำรับชาววัง นี่
กะบับไม่มีอ่ะมีเป็นน้ำผลไม้อ่ะ
เรามีร้านเดียวเลยไหม เรามีแบบขนม ประเภท
นี่ไง
จริงๆเป็นเมนูเยอะมากอ๋อ
นี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว
ขนมไทยโบราณตำรับชาววังอ๋อนี่ไง
ตรงไปนะคะเพื่อนๆอุทยาน 100 ปีจุฬานะคะ
นี่เรามาเล่นเกมเปิดไฟ
ซอยนี้ก็สามารถออกได้ปกติแล้วงานเทเนี่ยเขาจะยาวข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะยาวๆเลยเนี่ย
เฉพาะงานนี้เฉพาะงานนี้ใช่ไหมให้พี่องก่อนขนมไทยโบราณตำรับชาววังนะคะจำหน่าย
ใช้เวลา
ชุดชิ้นละ15
รู้สึกว่าจะ
บาทก็คือถ้ากล่องเล็กอะ6 ชิ้น 90 บาท
ถึงครึ่งกิโลได้นะคะถ้าเดินยาวๆไปถึงอุทยาน100 ปีอ่ะ
กล่องใหญ่หนึ่ง
แล้วก็อุทยาน 100 ปีก็จะเป็นแอมปาร์คใช่ไหมแอมปาร์คมีห้องน้ำนะสะอาดมากเพื่อนๆแอมปาร์คก็จะมีในนั้นก็จะมีร้านอาหารด้วยอยู่ฝั่งนี้นะซ้ายมือ
กล่องใหญ่ 180 บาทได้ 12 ชิ้นนะคะ ถ้าด้านหน้างานนี้เขาจะมี นะ เรานี้เลย ด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อนเราเก็บให้
เผื่อเพื่อนๆมาแล้วจะเอ๊ะจะยังไงเข้าห้องน้ำ
แป๊บนึงยืมแป๊บนึง นะกับช่อม่วงเค็มแต่ว่างานนี้เขาไม่ใส่หมู
ตรงไหนอะไรนะคะ มีที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในย่านนี้นะคะเป็นย่านน่าอยู่
นะเพราะเป็นเจ มีช่อม่วงหวานมีผักกาดกรองมีอลัวทุเรียนมีผลพินฝอยทองมีสับปะนีแล้วก็มีอลัว
นี่ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะร้านอาหารทั้งนั้นเลยนะคะในย่านนี้
ซึ่งเขาก็ใช้แป้ง นะจากแบรนด์ช้างสามเสียนนะคะเราใช้แป้งอะไร
แล้วก็ วันนั้นพาเพื่อนๆเดินออกไปบรรทัดทองทางเส้นนั้นค่ะขวามือตรงอุทยาน100
แป้งสาลี
ปีนะคะ
เราใช้แป้งสาลี
แต่ว่าซอยเนี้ย
จากช้างสามเสียน
เดี๋ยวลิจะหันให้นะคะออกได้เนี่ยซอยนี้ก็
เนาะ ใช่สวยมากแล้วก็อร่อยมากซองละ15 บาทค่ะ
ออก ถนนบรรทัดทองได้นะคะ ออกไปเลี้ยวขวานะคะหรือเลี้ยวซ้ายก็ได้ของกิน
อร่อยมากทานได้จริงเก็บไว้ได้นาน7 วัน
ทั้งถนนค่ะเพื่อน
อย่างที่แนนชอบก็คืออารัวทุเรียนก็คือทุเรียนทุเรียนจริงๆเป็นรูปทุเรียนด้วย
ๆเดี๋ยวเราเดินอีกฝั่งหนึ่งนะ เมื่อกี้น้องเขา
ส่วนอารัวเป็นดอกเดซี่คือดอกเดซี่ความหมายดีเนาะน่ารักแล้วเขาแบบเป็นดอกใหญ่แบบนี้เลยแล้วก็อันนี้ก็อยู่
ขยันขายมากเลยเต็งหนึ่ง เดี๋ยวลิจะซื้อ
ก็ใช่หมายถึงว่าอยู่ตรงพักไทยไง
เฉาก๊วยนะคะ
อยู่ตรงข้ามตรงฝั่งตรงข้าม
กระปุกละเท่าไหร่อะคะ
29บาทครับพี่เก็บ
พักไทยไง
เดี๋ยว
นานได้ 20 วันครับ
ตรงจริงใจฟาร์มจริงใจ
พี่เอากลับบ้านเนาะ
ผมพร้อม
เนาะแล้วก็อยู่ชั้น7อยู่ตรงข้ามตามือเหมือนกันอยู่ตรงชั้นบน
รับเป็นกี่ปุกดีครับ
เอาถ้วยหนึ่ง
ขึ้นบันไดเลื่อนชั้น7 เลี้ยวซ้ายเจอเลยนะคะแล้วก็ที่ร้านมีอีกหลายเมนูสวยมากเลยอ่ะ
หนึ่งนะครับผม เอาน้ำตาลโอทึงเพิ่มไหมพี่น้ำตาลทรายแดง
อ๋อไม่ต้องค่ะ
มีไส้อินท
ไม่เนาะ
ในนี
นิล้
หวานอยู่แล้ว
เพราะจริงๆมันหวานใส่น้ำแข็งมันโอเคอยู่แล้ว
มีเม็ดขนุน
โอ
มีขนม
ครับแต่บาง
เคโอเค
เหนียวขนมต้มอ๋อมีบัวหิมะมี
คนชอบหวานพิเศษเขาก็จะเอาไป
ใส่
ขนม
เพิ่มครับ
โอทึงใช่ไหมโอเค
กล้วย มีฝอยทองมีหยกปลาร้าแบบนี้ด้วย
ช้อนไม่ต้องค่ะ
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะหรือว่าสั่งออเดอร์
29ใช่ไหม ค่ะไม่ต้องทอนค่ะขอบคุณนะคะ
จากของงานนอกสถานที่
อันนี้เป็นเจนะ
อย่างเงี้ยมงคลสมรสแบบนี้ก็ได้เนาะเออดีจังเลยทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไงเนาะได้นะคะมีด้วยนะคะสำหรับ
เต็งหนึ่งอร่อยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมาจากนครปฐมนะคะวังพรมเต็งหนึ่ง
ร้านชดานะคะนี่คือส่วนหนึ่งนะที่อยู่ภายในงาน Amazing J Fest ของเรานะคะเพื่อนๆมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ
หอมจึ้งชื่นใจ
สมุนไพรวังพรมสวัสดีค่
เลือกซื้ออาหารอร่
สมุนไพร
ะ
อยๆ
วังพรมเพื่อนๆ
เรามีทั้งยาหม่องยาดมนะคะน้ำมันนวดค่ะ
นะแบบจิ๋วเครื่องดื่มหรือว่าขนมติดตามได้ตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม
มีบริการนวดคอบ่าไหล่ฟรีนะคะ
โอ้มีนวดคอบ่าไหล่ด้วย
3 ทุ่มนะคะ
ว่างมานวดได
น้ำมัน
ตุลาคม
้
เอาสูตร
นี้แล้วก็ทุกวันจะมีเปิดโรงทานกันในช่วงบ่ายโมงครึ่ง
สูตรเย็นก็ได้ค่ะ มันเหลืองน้ำมันเหลือง
น้ำมันเหลืองนะคะคุณ
ถึงบ่าย 2 โมง
แก้ปวดเมื่อยอ่ะใช่ป่ะ
พี่ค่ะ ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะ
เครื่องดื่มน้ำผลไม้ทิโก้นะคะ
วันนี้พิเศษเฉพาะในงาน
เดี๋ยวช่วงเวลานี้เดี๋ยวขอตัวไป
ซื้อน้ำมันคู่ยาหม่องแบบนี้ไซส์เล็ก 100 เดียวเพิ่มอีก 11 บาท
ที่คาเฟ่ ชาโคอาร์ติสเตอร์บาริโกต่อไปเช็คอิน
ตอนนี้ 45
ไม่ได้ใช้แล้วขอโทษทีนะ <laughs> เพื่อนๆ100 เดียวถ้าซื้อคู่กันนะอย่างนี้ถ้าขวดละเท่าไหร่อะคะโอเค89อันนี้เพิ่มอีกไม่กี่บาทเอง 11 บาท
ใช่ 89 ใช่คุณพี่คะ
ขึ้นไปด้วย เช็คอินตรงโคมไฟ
ไม่รับจริงเหรอ
ยาว
เอามาค่ะ
คะ หรือว่าจะเป็นตัวแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้
นะคะถ้าเจอปุ๊บเยี่ยมทานค่ะ
อ๋อมันจะมี
นะ
คอบาไหลคือ
ตัวแก้พิษพี่ซื้อไปแล้ว
สมุนไพร
อันนี้เป็นน้ำมันใช่ป่ะคะน้ำมัน
ตัวนี้เป็นไฟสูตรเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อสูตรเดียวกันแต่เป็นปาล์มเป็นบาล์ม
แต่ตัวนี้เป็นปาล์ม อ่า
ทุกท่านก็
รับคู่กันคุ้มกว่าคุณพี่ค่ะ
สามารถเลือกที่
ซื้อไปฝากก็ได้บอกว่าซื้อไป
เดี๋ยว
สักการะ
ฝากนะคะ
นะสักการะองค์สมเด็จ
วันนั้นเพิ่งจะไปวัดไร่ขิงมาเองค่ะ
นะคะนะสามารถมา
ไปเที่ยวงานมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังชี้ให้ดูอยู่เลยว่าวังพรมอยู่ตรงข้าม
19 บาทนะจุดแล้วก็นำไปอธิษฐานนะท่องคาถาเก้าจบแล้วก็นำไปวางในอ่างน้ำด้านหน้า
มีวังพรมมีกิจกรรมให้ทำบุญด้วยนะคะ
องค์สมเด็จพระนารายณ์ เดี๋ยวจะมีวิธีการ
บริจาค 99ช่วยชีวิตสัตว์นะคะอยู่ที่บูธตรงข้ามเลยค่ะรับเป็นยาดมสมุนไพรวังพรม
แนะนำ ในการสักการะที่ถูกต้องนะคะเสร็จของ คุณป๊อป ของเรานั่นเองซึ่งเดี๋ยวตัวเจ๊เก่งเนี่ยคุณป๊อปจะมาพอดีวันที่ 10และ 11 ตุลาคมนี้นะ
นะคะที่มีรูปหน้าของคุณนะคะพร้อมใส่ของคอด้วยใครสนใจมาเที่ยวงาน Amazing J Fest ก็มาได้นะคะ
คะเดี๋ยวเราเจอกันกับ Amazing J Fest ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เราช่องสิงคโปร์นะคะ อันนี้บูธดีน่าค่ะเพื่อนๆคำรามน่ากลัวมากเมื่อกี้ฟ้านะคะ บรรยากาศดีนะถ้าเป็นช่วงตอนเย็นๆหัวค่ำมืดๆอะไรนี่คงสวยมากอ่ะเพื่อนๆ รายละเอียดคลิปนะคะอยู่ตรงคอมเมนต์บนสุดนะคะ
โอ ชื่อ
มีสุกี้
ชื่อ กินจุ แล้ว นะครับจากองค์พระมารดาเจ้า ให้ทรงคุ้มครอง
เต้าหู้ทอดสัญจรค่ะ
ไม่ว่าขณะนี้ตัวเราเองนั้นกำลังประสบเหตุอะไรเช่นเจ็บไข้ได้ป่วย การโชคลาภเงินทองให้กับเราบูชาองค์พระมารดาเจ้าแห่งหมู่ดาวนะครับการไหว้สำคัญเลยคือการถวายธูปหอม
อันนี้พับกล้วยค่ะเพื่อนๆโบเกเจเนียวนะคะ
แล้วก็แสงเทียน นะครับถ้า
เซ็งชิมอีฮกหลีค่ะสวัสดีค่ะ
จะ เปียะจี
มีจับชายอาหารเจนะคะ
แล้วดอกไม้ที่สำคัญอย่างหนึ่งถ้าสมมติมีก็จะมีดอกเบญจมาศ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด ฮกหลี
นะครับสีเหลืองนั่นแหละ
เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดกลับบ้านค่ะ
สักการะบูชาองค์พระมารดาเจ้าแห่งหมู่ดาวนะครับก็จะมีพระคาถาสั้นๆสวดว่า
เท่าไหร่คะ
โอมมารีจีรัมสวาหาสวดพระคาถานี้จำนวน9จบหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เราตั้งจิต
พอแล้วค่ะไม่ต้องเยอะ
อธิษฐาน กำลังประสบเหตุอะไรเช่นกันเลยคือการถวายธูปหอมแล้วก็แสงเทียน
เครื่องปรุงไม่ต้อง
นะครับถ้ามีความสำคัญอย่างหนึ่งถ้าสมมติมี
ขอบคุณค่ะ
ก็จะมีดอกเบญจสีเหลืองนั่นแหละ อยู่บริเวณนี้นั่นแหละ สักการะบูชาองค์พระมารดาเจ้า สำหรับการที่เราจะเริ่มต้นสักการะบูชาองค์พระมารดาเจ้าแห่งหมู่ดาวนะครับก็จะมีพระคาถาสั้นๆสวดว่าโชคลาภเงินทองให้กับเราด้วย นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถขอพระองค์ท่านได้ครับ
เทียนบูชานะคะ
สำหรับการบูชาองค์พระมารดาเจ้าแห่งหมู่ดาวนะครับการไหว้สำคัญเลยคือการถวายธูปหอมแล้วก็แสงเทียน นะครับ
มีนมข้าวโอ๊ตค่ะเพื่อนๆ
เนาะ เปียจี
เต้าหู้โฮมเมด
แล้วดอกไม้
นี่กุยช่ายตลาดพลูนะคะ โง่เจียฟา ฉ่ำ โชบับ โอ้ยอันนี้น่ากิน ปลาต้องโกสะบัดน้ำมันนะคะปั้นแป้งค่ะเพื่อนๆตรงนี้ มีที่นั่งทานนะคะแล้วก็ร้านข้างๆก็มีอีก บรรยากาศดี ชอเล้งหมี่กระเฉดตลาดพลูนะคะของกินตลาดพลูเยอะเพื่อนๆกุยช่ายน้องหมีร้านอาเฟงลี่ค่ะ น้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ หมี่กระเฉด อุ้ยฉันจะกินชาเย็นทุกวันมานะ นี่ ไม่ต้องรอคิวนานด้วยฉันจะกินชาเย็นทุกวันเพื่อนๆ
เปิดกล้องสแกนแล้วก็กดข้ามโฆษณาได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นขนมหนวดมังกร หมูกรอบ หมูกรอบเจนะคะ
นะคะ หมูกรอบเจเต้าหู้ปลาเจค่ะ
หมูกรอบเจเต้าหู้ปลาเจ
นะคะ พร้อมทานได้เลยหรือแยกน้ำจิ้มก็ได้
ราคาน่ารัก ไอติมลุงโจรค่ะเพื่อนๆ ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ พับแอนด์พายค่ะ ในสายการบินไทยนะคะ รอดเพื่อนๆ รอบนี้ไม่เปียกนะคะ เดี๋ยวกลับบ้าน ไปตัดคลิปให้เพื่อนๆชมนี่บรรยากาศนะคะ น่ารักน่ารัก หากมาทันมานะคะ งานเหลืออีกไม่กี่วัน แต่ว่าบรรยากาศตรงนี้แบบบรรยากาศดีมาก เลี้ยวขวาออกไปก็ได้ของกินอีกนะคะ ถนน Banthat Thong นะคะ หรือจะไปสวนก็ได้อุทยาน100 ปีนะคะ นั่งชิลๆ เดี๋ยววันนี้ลิศปิดคลิปตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ